สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมและคุณผู้ฟังค่ะ
พบกับพวกเราสองคนในรายการ
Happy Place พื้นที่ความสุขค่ะ
Happy Place ค่ะ ฝนค่ะ
ฟ้าค่ะ
ค่ะ วันนี้เราสองคนนะคะ ก็จะมาพูดคุยกันในช่วงเทศกาลสงกรานต์นะคะ ในช่วงเทศกาลสงกรานต์นี้นะคะ
ค่ะ
เชื่อว่าหลายๆคนก็เดินทางกลับบ้านนะคะซึ่งในช่วงนี้ก็จะมีการจราจรที่แบบหนาแน่นมากเลยนะคะ
ค่ะ
เนื่องจากว่าหลายๆคนก็กลับบ้านเดินทางไกลเพื่อที่จะฉลองเทศกาลสงกรานต์กันนะคะ
ใช่ค่ะ
แล้ววันนี้เราก็มีวิธีในการเตรียมตัวดีๆมาฝากกันนะคะ ในการเดินทางกลับบ้านช่วงเทศกาลสงกรานต์อย่างปลอดภัยค่ะ
ค่ะพี่ฝนคะรู้ไหมคะว่าสาเหตุหลักๆของการเกิดอุบัติเหตุบนท้องถนนมาจากความประมาทและความขาดสตินั่นเองค่ะ
อา ค่ะ
เพราะฉะนั้นเราต้องทำยังไงคะหนึ่งต้องศึกษาเส้นทางก่อนค่ะ
ค่ะ
เพราะว่าเมื่อเราศึกษาเส้นทางเนี่ยเราก็จะเลือกใช้เส้นทางที่ปลอดภัยได้นะคะ เราอะสามารถศึกษาได้จากทางเดี๋ยวนี้ก็สะดวกสบายเนาะอย่างเช่นมือถือแท็บเล็ตเงี้ยแล้วก็เปิดดูก่อนว่ามีเส้นทางไหนปรับปรุงหรือว่าทำถนนอย่างเงี้ยค่ะเราจะได้หลบหลีกเลี่ยงได้อย่างปลอดภัยค่ะ
ค่ะใช่ ค่ะ
ส่วนอีกข้อหนึ่งที่สำคัญนะคะก็คือการตรวจสอบสภาพรถก่อนการใช้งานค่ะสำคัญยังไงสำคัญเพราะว่าเมื่อรถพร้อมคนก็พร้อมเราก็เดินทางอย่างปลอดภัยค่ะการตรวจสอบสภาพรถนะคะอย่างเช่นการดูยางเนาะว่าสึกหรือเปล่่าเพราะว่าเนื่องจากช่วงหน้าร้อนอย่างเงี้ยค่ะยางอ่ะอาจจะสึกแล้วก็เกิดอุบัติเหตุได้เพราะว่าพื้นถนนมันร้อนเนาะแล้วก็ระบบเบรกค่ะสำคัญเลยเราต้องดูระบบเบรกให้ปลอดภัยทุกครั้งก่อนการเดินทางค่ะ
อืม อาใช ใช่ค่ะ อืม ค่ะ เรียกได้ว่าเป็นการเช็กรถก่อนออกเดินทางนะคะเช็กรถไปแล้วเราก็มาเช็กคนกันบ้างนะคะ
ค่ะ อืม
ถ้าเราจะต้องเดินทางระยะไกลเนี่ยก็ขอให้มีการเตรียมตัวนะคะ ด้วยการนอนพักผ่อนอย่างเพียงพอนะคะ หรือว่าเราอาจจะเดินทางไกลเนี่ยชวนเพื่อนไปด้วยสัก สองสาม คนเนาะ
อา
เวลาแบบว่าขับรถไปไกลๆเริ่มเหนื่อยแล้ว ผลัดเปลี่ยนกันผลัดกันขับ่รถบ้าง
อา ใช ค่ะ
หรือว่าชวนคุยเม้าท์มอยกันจะได้ไม่หลับในเนาะ
อืมเม้าท์มอย หาเพื่อนเมาท์ค่ะระหว่างทางค่ะ
ใช่ ใช่ หรือว่าถ้าเกิดว่า อ่า เราไม่มีใครไปด้วยจริงๆ แล้วเกิดง่วงก็ควรจะจอดเพื่อที่จะพักงีบก่อนนะคะถ้าได้งีบเนี่ยสักประมาณ
ค่ะ
สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีเนี่ยก็จะทำให้สมองสดชื่นขึ้นนะคะ
อืม
หรือว่าเราจะทานกาแฟก่อนที่จะ อ่า งีบนะคะ เพราะว่าเวลาที่เราดื่มกาแฟเนี่ย กาแฟมันจะไม่ได้ออกฤทธิ์เลย แต่มันจะออกฤทธิ์หลังจากที่เราดื่มไปแล้วประมาณ
อืม
สิบถึงสิบห้า นาที เพราะฉะนั้นเวลาที่เรางีบอะ แล้วทานกาแฟไปก่อนเนี่ย ตื่นขึ้นมามันก็จะสดชื่นพอดีกันที่เราจะออกรถต่อ
อืม
หรือว่าจะเพื่อนๆจะใช้วิธีด้วยการแบบว่า เอ่อ ขับรถไปร้องเพลงไป เคี้ยวหมากฝรั่ง หรือว่าทานผลไม้ที่มีรสเปรี้ยวเนาะ มันก็จะช่วยให้แบบว่า
ให้เราตื่นเนาะใช่ค่ะ
ตื่นตัวอาจะได้ไม่หลับในเวลาขับรถได้ค่ะ
ค่ะคุณผู้ชมคะอีกสาเหตุหนึ่งนะคะก็คือการเมาแล้วขับค่ะเป็นสาเหตุสำคัญในช่วงเทศกาลสงกรานต์ที่ทำให้เกิดอุบัติเหตุค่ะเพราะว่าการดื่มเครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอล์นะคะจะทำให้เสียการทรงตัวพูดไม่ชัด
ค่ะ อืม อา
นะคะตอบสนองช้าทำให้เราตัด่สินใจช้าในการ
ใช ใช่
ขับรถเพราะฉะนั้นเราไม่ควรดื่มแอลกอฮอล์ค่ะ
ค่ะทางที่ดีก็อย่าดื่มดีกว่านะคะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ แล้วก็อีกสาเหตุหนึ่งที่มีความเสี่ยงสูงเหมือนกัน ก็คือการใช้โทรศัพท์ขณะขับรถนะคะ
อืม
เวลาขับรถเนี่ยก็อย่าใช้โทรศัพท์ดีกว่านะคะ
ค่ะ
ถ้าเกิดมันมีธุระจริง ๆ เนี่ยก็อาจจะจอดแวะปั๊ม หรือว่าแวะพักข้างทางนิดหนึ่งติดต่อธุระให้เสร็จก่อนนะคะ
อืม ค่ะ
เพราะว่าเวลาที่เราขับรถด้วยแล้วต้องใช้โทรศัพท์นะคะ ไม่ว่าจะเป็นการโทร เอ่อ ใช้อินเทอร์เน็ต หรือว่าการแชต อย่างเงี้ย
อืม
จิตใจเรามันไป ไปจดจ่ออยู่ที่หน้าจอเนาะ
ใช่
บางทีขับรถไปด้วยมองหน้าจอไปด้วย
สติแป๊บเดียวเนาะ
อย่างเงี้ย มันก็ขาดสติวูบเดียวแป๊บเดียวเนี่ย มันก็ทำให้เกิดอุบัติเหตุได้ค่ะ
ใช่ ค่ะ เพียงแค่เสี้ยววินาทีชีวิตก็เปลี่ยนนะคะ
อา ใช่เลยค่ะ
ค่ะ แล้วก็อีกความประมาทหนึ่งที่เราไม่ควรมองข้ามนะคะ
อืม
ก็คือเรื่องการขับรถเร็วค่ะเพราะว่าการขับรถเร็วหรือการแซงเนี่ยจะทำให้
ค่ะ
เอ่อ เรียกว่ายังไงอะ รถมันจะสูญเสียการทรงตัวอย่างรวดเร็ว
อืม
ทำให้เกิดอุบัติเหตุได้ง่ายค่ะ
อา ใช่
เพราะฉะนั้นเป็นสิ่งที่ไม่ควรทำ แล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือการขับฝ่าไฟแดงค่ะเข้าใจแหละว่าทุกคนรีบเนาะ
ค่ะ อา
แต่ว่าเราควรแบบว่าตระหนักถึงตัวเองนิดหนึ่งว่าแบบ
ใช่
เพียงแค่ไม่กี่วินาทีค่ะคุณผู้ชม ทำให้ชีวิตเราเปลี่ยนจริง ๆ ค่ะ
ใช่ เพราะว่าเราก็ต้อง เรียกว่าให้เกียรติแล้วก็รักษาวินัยการจราจรกับเพื่อ่นร่วมทางด้วยใช่ไหมคะ
ใช ใช่ค่ะ เพราะว่าถ้าทุกคนเคารพกฎจราจรรับรองว่าไม่มีอุบัติเหตุ หรือว่าน้อยลงในการเกิดอุบัติเหตุค่ะ
ค่ะ ก็การเดินทางนะคะ ที่เรากล่าวมาทั้งหมดนะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเช็กรถก่อนออกเดินทางนะคะเช็กคนก่อนออกเดินทาง
ค่ะอืม
แล้วก็
ค่ะ
ง่วง
ง่วงไม่ขับ
เมาไม่ขับโทรศัพท์ไม่ขับ
ใช่ค่ะ
อันเนี้ยก็จะทำให้เราเนี่ยเดินทางอย่างปลอดภัยนะคะที่สำคัญก็คือเราต้องมีสติแล้วก็ตั้งอยู่ในความไม่ประมาทนะคะ
อืม ค่ะ ค่ะ
ค่ะ แล้วก็ในช่วงเทศกาลสงกรานต์นี้พวกเราก็ขอสวัสดีปีใหม่ทุกท่านเลยนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ ก็อยากขอให้ทุกท่านเนี่ยเดินทางปลอดภัย แล้วก็มีสุขภาพที่ดีด้วย
ค่ะ
ได้ฉลองสงกรานต์นะคะ แล้วก็ปีใหม่ไทยอย่างมีความสุขค่ะ
ค่ะ ก็คืออยากให้ทุกท่าน เอ่อ เคารพกฎจราจรนะคะ แล้วก็เพราะว่าเราจะได้กลับถึงบ้านปลอดภัยมีเวลาแฮปปีกับครอบครัวเนาะ
ค่ะ อา ใช่ สังสรรค์กับครอบครัว
ใช่ค่ะ แล้วก็เดินทางปลอดภัยทั้งไปและกลับทุกท่านนะคะ
ค่ะ
ค่ะ แล้วก็ถ้าคุณผู้ฟังนะคะชื่นชอบรายการของเรานะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะคะ
ค่ะ
ผ่านทางช่องทางต่างๆของสำนักสื่อสารและประชาสัมพันธ์ กรมสนับสนุนบริการสุขภาพค่ะ
ค่ะ แล้ววันนี้เรา สอง คนก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ
ค่ะ แล้วพบกันใหม่นะคะในตอนหน้า สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
ค่ะ